มาพี่น้องกังหันลมประดับมีอยู่สามรุ่นแล้ว รุ่นร้อยยี่นี่จะได้ ใบพัดหกนิ้วแผ่นเพจหกนิ้วแล้วก็จะเป็นโครงตัวนี้ ตัวนี้ ถ้าเป็นร้อยสิบก็จะเป็นแผ่นเพจห้านิ้วใบพัดหกนิ้ว แล้วก็เมตรหนึ่ง ก็ใบพัดหกนิ้วแผ่นเพจห้านิ้วก็จะเป็น ห้าพันเก้าร้อย รุ่นเมตรหนึ่ง แล้วก็ร้อยสิบก็เป็น หกพันเก้าร้อย แล้วก็ตัวร้อยยี่เนี่ยเป็น เจ็ดพันหกร้อย บาท มีสามรุ่นนะครับ ไอตัวเพิ่มเข้ามาเป็นตัว ห้าพันเก้าร้อย เนี่ยเป็นตัวใบพัดเมตรหนึ่งก็เหมือนกันทุกอย่างทุกอย่างแต่ใบพัดไอแผ่นเพจมันจะเล็กลง ง่ายง่ายแก่การขนส่งแล้วก็ใครที่เขาเอาไปไว้ระเบียงบ้าน มันจะได้เสียงไม่ดังมากไอ้พวกนี้มันเหมาะที่ไปตั้งอยู่แบบหน้าบ้าน อ่าไปทำเป็นสัญลักษณ์ตัวแบบนี้นะครับตัวใหญ่ ร้อยสิบร้อยยี่ เป็นดุมล้อรถเลย แต่ช่างจะเอาตุ๊กตาจับเป็นลูกปืนเอา มันจะได้ลื่นกว่านี้ ล้อเรือมันมันทนอยู่แต่ว่ามันจะมีความหน่วงๆนะ มันหน่วงมันหน่วง ขอบคุณครับมีสามรุ่นครับผม